เออสบายเลยกะมูจุมคนเนอ นี่เอาจีกายบอกวิธีการ เปลี่ยนอันน่ะรหัส Gmail แล้วก็ ก็การกู้รหัส Gmail แล้วมาลงเออบางที Gmail อีนี่เฮ็ดปีเริงแต่ว่า ก็ข้อมูลสำคัญยัดตาลง Gmail อีนี่แล้วก็ ก็นี่นี่อีจุเดข้อมูลกาย เหมือนพรีมเหมือนมังเออก็นี่จีกายแก้วิธีจากก็เมื่อ คุณก็เบือนข้อมูลมั่งได้ยัดตา Gmail พรีมแน่ คุณก็เบือนร้อยซะก็นี่นี่เอาจออีกายแยงวิธีการ เปลี่ยนรหัส Gmail แล้วก็การกู้รหัส Gmail บางทีอาจลงแน่ สิเพิ่นอีเซเพิ่น สี่ห้า ปีแล้วก็บางทีลงแล้วก็นี่จุเด Gmail ไกลๆจุเด Gmail ไกลๆเซเหมือนมั่งก็แยงวิธีจำยอ ก่อนอื่นโลดอีกไกกูดโปรแกรม Chrome กี้ถ้าว่าโทรศัพท์มือปอา โปรแกรมกี้แล้วก็โหลดจาก Play Store กี้ Play Store กี้ก็พิมพ์ Chrome กี้กูดเด้อ กี้โอดาวน์โหลดแล้วก็จังเราเปิด ก็กายกูดโปรแกรม Chrome กี้กูดกี้แล้วก็ พิมพ์ แต่คันโทรศัพท์เมื่อเรียนออโต้มันจะโทรศัพท์โอเคก็ บ่จำเป็นจะพิมพ์ก็เบือน แต่ว่าคันก็บ่เรียนแบบกี้แล้วก็มันก็พิมพ์ตา บอนอันน่ะ ยู อาร์ แอล กันเลยเนาะ พิมพ์ว่า Gmail gmail dot com เรียนออโต้เลย ก็เอ็ดก็จะจะหมายเรา ก็นี่ก็จะในคือจะอุ่นอี เซ Gmail ลำอีต้องการจะเซกันนี่นะอุ่นอีคันถ้าอีจื้อซื่อก็อีเซกันเลยลงชื่อเข้าใส่นะ ลงชื่อเข้าใส่ ก็ป้อน Gmail ลำอีที่ต้องการที่ที่กู้คืนกันนี่ โทรศัพท์โอก็จะเรียนออโต้เลยโทรศัพท์โอนะ แล้วก็ถ้าว่าโทรศัพท์ เมื่อบางแล้วก็นับไปเรียนแล้วก็จังพิมพ์มันก็โลดตาม ลายลักษณ์อักษรก็คือแล้วก็จังสามารถ ทัดยอทันสามารถเน็กยอเออ เกี่ยวจะกดออโต้เลยกี่ก็ กดทัดยอ ก็นี่ก็จะหมายรหัส คือหมายรหัสนะ จิเซรหัสจะถึกบ่แค่นั้นนะ คันก็ถึกก็มาบุญคันก็บ่ถึกก็จะก็จะได้ก็จะรีเซ็ตรหัสพรีมปิดแล้ว ก็จะเบิ่นเซ็ตรีเซ็ตรหัสปิด จังเซรหัสใหม่ ก็ก็เปื้อนแล้วก็นะ โอ้ กินลงแล้วก็จะ คันลงแบบกี้แล้วก็กูดบอลนะนะ หากลืมรหัสกูดลืมรหัสกันเลย ที่เพื่อน ก็ดีเนาะแต่ว่าอาจต้องจื้อเบอร์โทรแล้วอาอาเซยำยำเยอะแล้วยำอาติดตั้ง Gmail ของอา อาต้องซื้อเบอร์โทรของอาเออต้องจื้อละเอียด กี่เนาะมาเรา คุณมีโทรศัพท์ใหม่ จะส่งการแจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของคุณเพื่อยืนยันว่าเป็นคุณจริง ก็ใช่เลยเนาะก็ใช่ อืมก็จะเบือนออโต้เลยก็นี่นะ ก็จะเป็นออโต้ก็นี่เราใช้ชั้นเลยก็นี่ ใช่ชั้น <coughs> จึงก็กดบันทึก ในก็นี่ก็เสร็จแล้วเด้ ก็เบือนรหัส Gmail แล้วก็ทั้ง Gmail ก็พร้อมเลยก็นี่นะ อ่าการเปลี่ยนการกู้รหัสมั่งเด้อแล้วก็ ก็บ่ยากมั้งเออเมื่อผิดพลาดบ่อนเมื่อแล้วก็ บอกได้บ่อนเนอมันเดี๋ยวน้องจะแก้เบือนเดี๋ยวจะแก้อัน อ่า